ลาวาบัค เอ้ย เสียงใครอะ ไม่มี Robux งั้นเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย ลาวาบัคบริการเติม Robux กด game pass แบบต่างๆ มากมาย วี ไอ พี Server ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาท แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย เฮ้ย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วไปสิครับ เออ เออ ก็ได้ เอ้ยเอ้ย ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอ๊ะเกเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เป็นเพราะลาวาบังงั้นเหรอ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ฟิวฟิวเฮ้ยเจ้านาย เจ้านายตื่นแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ มีอะไรเหรอ ฟอกกี้ แล้ว แล้วนี่มันกองอะไรเนี่ย
แหม แอบนอนห้องเรียนอีกแล้วนะครับกองนี่ก็การบ้านของเจ้านายไง
เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วทำไมมันเยอะแบบนี้นี่วันหยุดปีใหม่ไม่ใช่เหรอ กะจะไม่พักกันเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย แล้ว แล้วนั่นอะไรอีก
นักเรียนคนไหนที่ทำการบ้านไม่เสร็จจะต้องถูกไล่ออก
เอ๊ะ เอ๊ะ ไล่ออกแค่ทำการบ้านไม่เสร็จเนี่ยนะ ถึงต้องไล่กันเลยเหรอ โหย ไม่ต้องไล่หรอก ฉันไปเองก็ได้ ไปกันดีกว่า ไม่อยู่แล้วฟอกกี้ การบ้านเยอะขนาดเนี้ยเป็นนายก็ไม่อยู่ใช่ไหม
แน่นอนครับผมเนี่ยออกเรียนมาตั้งนานแล้ว
เอ๊ะ นั่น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 ใช่ครูใหญ่หรือเปล่าอ่ะ ทำไมมายืนตรงนี้ล่ะเนี่ย แล้วเธอจะ โอ้โห โอ้ย มีการดมจักรแร้ตัวเองด้วย มันคืออะไรนะ โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งสิคะครูใหญ่ คือหนูไม่ได้ เออหนูแค่จะไปเข้าห้องน้ำนะคะ ไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะตายกันตั้งแต่ครั้งแรกไม่ได้นะ แล้วมัน อุ้ยไม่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 ขอแล้วค่ะอาจารย์หนูแค่จะไปเข้าห้องน้ำเลยค่ะ โอ้อ้าว ทำไมทุกที่ที่ฉันไปเวลาขึ้นบันไดทุกคนจะต้องนอน นอนอยู่ตรงหน้าบันไดทุกที่เลยอะฟอกกี้ โอ้โห หลับในไปก่อน แม่เรารีบไปกันดีกว่านะ โอ้ยท่ออีกแล้ว โรงเรียนนี่มันก็ใหญ่เหลือเกิน ท่อ ท่ออีกแล้ว โอ้ย โอ้ย โรงเรียนนี้มีศาสตราจารย์กี่คนละเนี่ย ทำไม ทำไมอาจารย์มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง โอ้ย โรงเรียนหรือคุกขังเด็กกันเนี่ย ทำไมมันมีอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลย โอ้โห ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่โรงเรียนนะ น่าจะเป็นคุกขังเด็กมากกว่า เรารีบไปกันดีกว่า โอ้โห นี่นี่โรงเรียนจริงๆใช่ไหม เหมือนว่าเราจะต้องไปกดปุ่มตรงนี้กับตรงนี้ก่อนนะ เอ๊ะ มีข้อความอะไรตรงนั้นด้วย เอาเป็นว่าเราไปกดปุ่มกันก่อนดีกว่า อึ๊บ วู้เกือบไปแล้ว ชึบ เอาละ ปุ่มที่หนึ่ง และก็ปุ่มที่สองเรียบร้อย ประตูเปิดแล้ว ว่าฉันที่เก่งจริงๆเลย
เจ้านายบอกตัวเองได้ไงว่าเก่งตายตั้งแต่ครั้งแรกที่กระโดดเลยนะครับ
โอ้ฉันแค่แค่ล้อเล่นนะ แบบว่าอดให้นิดหน่อย แล้วตรงนี้อะไรอีกเนี่ย โอ้โห ใบพัดขนาดใหญ่ เอ้ามันลอย ฉันลอยซะแล้ว ฉันว่านะเราต้องรีบกลับไปที่บ้านเพื่อที่จะนอนพักยาวๆในช่วงวันหยุด เอ๊ะ เออ เออ ไม่ต้องนอนแล้ว ฉันตุยแล้ว ไม่ต้องไปนอนแล้ว รู้สึกได้เลยว่าป้าๆของฉันจะต้องเอาของขวัญมาให้เต็มไปหมดแน่ๆเลย รวมถึงคุณพ่อและก็คุณแม่ของฉันด้วย เรารีบไปกันดีกว่า ฟอกกี้
แน่นอนครับ ของขวัญจะต้องมีของผมแน่ๆเลย
โอ้ยมั่นใจอะไรขนาดนั้นมันจะมีของนายได้ยังไง มันก็ต้องมีแต่ของฉันสิ โอ้ยถึงสักที เล่นยากชะมัดเลย โอ้โห ห้องสมุดนั่นมัน คุณครูที่เฝ้าห้องสมุดนี่นะ โอ้ยแล้วทำไมทำไมหนังสือมันน่ากลัวแบบนี้กันนะเนี่ย อะไรแต่ไปบทก็ไม่รู้ เอ๊ะหวัดดีจ้า
นี่นี่นี่รู้หรือเปล่าฉันคิดว่าทางเนี้ยมันเป็นทางลับละ
จริงเหรออืมมันดูน่ากลัวจังเลย เออแต่ว่าฉันจะฉันจะไปแล้วกันนะ ขอบคุณจ้า
ไม่เป็นไร
นี่เจ้านายเชื่อคนง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับ ผมว่าหมอนั่นมันแปลกๆนะอยู่ดีๆก็มาบอกทางลับเราเนี่ยนะ
เอานะอย่างน้อยเราก็ลองดูหน่อยก็ได้นี่นะ เอ๊ะทางลับอะไรเนี่ย มีปุ่มด้วย หรือว่าปุ่มนี้จะพาเราออกไปข้างนอกเลย เอาละโอ้ย ไม่ใช่อะไรเนี่ยโอ้ยศาสตราจารย์ทำไมศาสตราจารย์เป็นแมงมุมล่ะ เอาเป็นว่าเรารีบฆ่ามันก่อนดีกว่า
สู้ๆนะครับเจ้านายผมเป็นกำลังใจให้
โอ้โห บอกเลยว่า easy มากๆ อุ้ยอุ้ยเออ easy มากๆ
โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเขาว่า easy ของคุณเนี่ยแหม
อ๋ออ่อนให้เฉยๆอ๋ออ่อนให้ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันไม่อยากเรียนแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะ นายมันจอมจุขี้โกหกไหนบอกว่าเป็นทางลับไง
เออฉันแค่คิดว่ามันเป็นทางลับว่ะ
เอาล่ะ ไอ้ปุ่มแดงนี่ใช่ไหม เอาเลย มาสิ รอบนี้น่ะเอาจริงแล้ว เมื่อกี้น่ะแค่อ่อนให้ มาเลย เมื่อกี้เหมือนเขาจะเออปาหมวกมาใส่เราด้วยนะฟอกกี้ นายก็ช่วยระวังให้ฉันด้วยล่ะ
ได้เลยครับผมเจ้านายระวังนะเหมือนเขาจะปามาทุกๆเออผมไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ผมไม่ได้นับ
เอาช่วยได้มากเลยนะขอบใจ นี่เหมือนเขาจะทำอะไรบางอย่างอุ้ยเขาปาไฟไม่ใช่เขาพ่นไฟปาไฟอะไรแล้วโอ้โหยเดี๋ยวนี้ศาสตราจารย์พ่นไฟได้แล้วเหรอคะ แปลกจริงๆเลย นี่มันโรงเรียนเวทมนต์เรื่อยเนี่ย โอ้เรียบร้อย แม่ฉันนี่เก่งจริงๆเลยเนาะฟอกกี้ เอาล่ะฉันว่าเรารีบไปจากที่นี่แล้วทำไมฉันวิ่งเร็วแบบนี้ไง
ทำไมวิ่งเร็วจังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งเร็วก็ดีเหมือนกัน อุ้ยแต่วิ่งเร็วมันไม่ โอ้เออ โอ้ยยังดีที่มาเกิดตรงนี้หายวิ่งเร็วแล้วโอ้ยมีไม้หักอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ จะไปได้ไหมเนี่ย ชึบชึบอุ้ย
เจ้านายสุดยอดไปเลย
อุ้ยแล้วนี่ศาสตราจารย์ เออเป็นบรรณารักษ์ เออเออแบบว่าขอผ่านทางได้ไหมคะ ถ้าไม่ว่าอะไรคือหนูจะไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ แบบว่าห้องน้ำตรงนู้นมันพัง มันมีห้องน้ำด้วยเหรอ
แกจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นยายเด็กดื้อกลับไปทำการบ้านของแกเป็นเดียวนี้
แหม แล้วใครจะไปเชื่อนะคะ มาเลย นี่หนูมีปืน ปืนปืน อาร์ พี จี เอออย่า อย่าเลยนะคะ คือ คือหนูแค่ล้อเล่นนะคะ อย่าเพิ่งมาใกล้กว่านี้ อย่าค่ะ อย่า
ยายเด็กดื้อกลับไปทำการบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย ขอโทษได้ไหมล่ะคะ อาจารย์ คือหนูแค่จะไปเข้าห้องน้ำอะทำไมต้องฆ่ารันฟันแทงกันขนาดนี้ โอ้โห อาจารย์นี่กระจอกจริงๆเลยอะรบไปแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ <laughs> บอกเลยว่าแค่การโดดเรียนเนี่ยฉันน่ะเซียนมากเรื่องนี้
โอ้ยขี้โม้อีกแล้วนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้ก็ให้มันผ่านละกัน เจ้านายเนี่ยโดดไม่เคยผ่านเลย
โอ้ยจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะนี่ฉันใช้แค่อันเดียวเลยโอ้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 ย ว่าแต่โรงเรียนนี้นี่มันไว้ขังเด็กหรือไงเนี่ย ทำไมมันมีแต่กับดักอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้เอ๊ะฉันสงสัยจะเอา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  เนี่ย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 คือกระโดดเหยียบไอ้ท่อนี้ไม่ได้เลยนะพอเรากระโดดเหยียบปุ๊บคือมันกระเด้งเลยนะเรียบร้อย เกือบไปแล้วไหมล่ะโอ้ยเกือบชนไอ้เส้นแดงเมื่อกี้อีกแล้วถึงแล้วเป็นไงล่ะฉันน่ะเก่งฉันน่ะเสียเรื่องนี้มาก
โอ้ยขี้โม้ตลอดเลยนะครับผมจะคอยดูเจ้านายแล้วกันว่าด่านต่อๆไปจะเป็นยังไง
โอ้โห อะไรวะเนี่ยอ๋อตอนนี้เราคงจะมาถึงท่อระบายน้ำของที่โรงเรียนแล้วเอ้ยมันใกล้ความจริงแล้วสินะ ใกล้จะออกไปได้แล้วล่ะฟอกกี้ อึ๊บเอ้ยกระโดดตรงนี้ไปได้ไหมเอ้ยโอ้โห ชิวๆโอ้ยถ้าตกไปข้างล่างแล้วก็ได้มีชะตากรรมกับหมอนี่แน่ๆเลย เออขอให้นายไปสู่สุคตินะโชคดีฉันไปแล้ว อึ๊บค่อยๆอีกนิดก็จะได้ออกจากโรงเรียนนี้แล้วกันบ้านก็เยอะอาจารย์ก็อ๊บ เชยอุ๊ย ทุกคนคิดว่ายังไงสาวน้อยคนนี้จะตกน้ำหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เธอด้วยสามสองหนึ่ง <laughs> ไม่เธอตกน้ำ <laughs> อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ โอ้ยในที่สุดก็ผ่านสักทีโอ้ยฉันตายไปยี่สิบกว่ารอบได้ละมึงเนี่ย
เป็นไงล่ะ ตายไปยี่สิบรอบเลย เหนื่อยไหม
โอ้ยฉันเลยอยากออกจากโรงเรียนนี้เร็วๆจังโอ้ยต้องค่อยๆไป ฉันจะไม่ตายอีกแล้ว
จะเชื่อได้ไหมเนี่ย
เชื่อได้แน่นอนเอาละอันสุดท้ายเรียบร้อยมาตรงนี้ก็แค่กล้วยๆแค่ กล้วย หมายถึง หมายถึงอยากกินกล้วยจังเลยอ่ะ ชิวโอ้ยไปไปอีกนิดเดียวจะได้ออกจากโรงเรียนนี้แล้ว อีกนิดเดียวเรียบร้อยเอาละโอ้ยบันไดดินสออันเบลเลอร์เลยแฮะหรือว่าโรงเรียนนี้มันไม่ใช่โรงเรียนธรรมดาโอ้ยดูรูปปั้นตรงนู้นสิฟอกกี้ ศาสตราจารย์โอ้ยโอ้ยโอ้ยศาสตราจารย์ใหญ่น่ากลัวมากเลยโอ้ยอย่าชนนะโอ้ยอ๋อมันมันหยุดได้มันหยุดได้โอเค อีกนิดนึงโอ้ยดินสอแท่งเบ้อเร่อเลยเอาไว้ให้ยักษ์ใช้หรือไงฉันก็เป็นแค่กบตัวน้อยๆอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ วิบ วุบโอ้ย เรียบร้อย ถึงสักที โอ้ย ถ้วยรางวัล เอ๊ะ ถ้วยรางวัล มีคนสรรเสริญให้ฉันออกจากโรงเรียนนี้เหรอเนี่ย เจ๋งไปเลย Take this อ๋อ แน่นอน โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย อะไรอะแล้วทำไมฉันยืนนิ่ง อ๋อ อ๋อ อยู่ดีก็ขยับไม่ได้เฉยเลย แล้วอาจารย์ก็ฆ่าฉัน What the f อะไรกันเนี่ย นี่ไม่ใช่ถ้วยรางวัลเหรอเนี่ย เนี่ย แล้วฉันเก่งอยู่แบบนี้ ฉัน ฉันเป็น โอ้โหยทำไมฉันถือปืนแล้วเดินไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยชึบโอ้ย วิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว เอาละยิงปืนกันดีกว่า อ๋อ เรียบร้อย อุ้ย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 อาจารย์ อาจารย์ก็ยิงปืนได้เหมือนกันเหรอคะ โอ้มาเลย หนูบอกเลยว่าปืนหนูเนี่ย โคตรแรงโคตรอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะกระโดดทับหนูน่ะ มันยังเร็วไปอีกร้อยปี แหมถึงจะเพิ่งอายุสิบแปดก็ตาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วยิงมาไม่หยุด snowman นายโอเคไหม โอ้ยฉันโอเคเว้ย โอ้ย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 อีกนิดเดียว อุ้ยกระโดดมาแล้ว นี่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 เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลย นี่นะ นี่นะ เย้ เรียบร้อยแล้วฟอกกี้ เราจะได้ออกจากโรงเรียนนี้แล้ว ว่าแต่อ้าวนี่ไงทางออกที่แท้จริง ฮ่าฮ่าฮ่าเราไปกันดีกว่า อุ้ย มีรถแลมโบกินี่ ไม่ใช่ รถมาสแตงไม่ใช่ โอ้ย รถอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าไปกันอ้าว เดี๋ยวรอหนูด้วย หนูยังไม่ได้ขึ้นรถเลย แล้วรถมันขับไปเองได้ไง ไม่มีคนขับด้วยซ้ำอ่ะรอด้วยเว้ย กลับบ้านได้แล้วโอ้ยโอ้ย มัน มันเป็นอะไรของมันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย